ก็ขอบคุณ The Guitar Mag นะครับผมสำหรับรางวัล Popular Vote นะครับผมแล้วก็เป็นปีที่2นะครับที่ได้รางวัลนี้นะครับ แล้วก็ดีใจมากขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่ช่วย support ผลงานของพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือว่าผลงานการแสดงนะครับผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนเห็นคุณค่าในผลงานที่พี่ทำเสมอนะครับผมแล้วก็ยังไงอยากฝากวันที่ 20 มีนาคมนี้นะครับ ก็จะมีเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยนะครับผมเองก็ฝากทุกคนติดตามเรื่องสองแรงแต่งผีด้วยครับ ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลPopular Vote ปี 2025 นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะครับ ราชาแห่งการ feat ครับ อย่าง F Hero ครับที่นำทั้งสองวงนะครับรวมถึงตัวเขามาร่วมงานกันนะครับ
ก็อวนใจ นิดหน่อย เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ว่า เราไม่คาดหวังว่าเราจะได้นะครับ เพราะว่าพี่ๆทั้งสี่วงเนี่ยเปรียบเสมือน จนมารับรางวัลในวันนี้ได้ ยังไงรางวัลนี้ก็ขอแชร์ให้กับพี่ๆในวงการทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยครับ Best Band of the Year Title Split ครับยินดีด้วย แล้วก็ที่แท่งตัวตึง T-Pop เสน่ห์ร้อนแรงของเทโก้ความเท่ของนินัทกับทุก moment และความสามารถรอบด้านของตุ้ยครับ การแรปการเต้นที่สดใส
ก็เลยนะครับต้องขอบคุณงาน The Guitar Mag Award มานะครับผมที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรานะครับบอกเลยว่าพวกเรารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆนะครับผมสำหรับรางวัลนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับขอบคุณทีมงาน GMMTV Riser Music ทุกคนนะครับที่ตั้งใจทำงานเพื่อพวกเรานะครับ สุดท้ายนะครับ ขอบคุณ LYKYOU มากๆนะครับแฟนๆของพวกเรานะครับรางวัลนี้นะครับไม่ได้เป็นแค่ของพวกเรา LYKN นะครับแต่เป็นของพวกคุณด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับ ขอบคุณ member นะครับผมที่เหนื่อยกันนะครับผมแล้วก็ตั้งใจทำงานผลงานของพวกเราเพื่อให้แฟนๆทุกคนได้รับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
ยินดีด้วยนะครับกับ Best Boy Group of the Year ครับ LYKN นั่นเองนะครับ ยังคงติดตามเป็นกำลังใจให้งานส่วนตัวนะครับ รวมถึง performance ในความเป็นทีมเวิร์คของวงก็กลายเป็นรากฐานอันแข็งแกร่ ครับที่ทำให้4EVE วันนี้ ชื่อนี้กลายเป็นชื่อที่ยืนหนึ่งในวงการ T-Pop ความยากยอดเยี่ยมนะครับที่หาใครเทียบเท่าได้ยากมากๆในเวลานี้ครับปฏิเสธครับเลยนะยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE ค่ะ โอ้ย ตื่นเต้น ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทาง The Guitar Mag Awards มากๆนะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรานะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 ที่พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้ค่ะ แล้วก็เป็นปีที่ 3 เช่นกันที่ได้มีโอกาสมารับรางวัลบนเวทีแห่งนี้ค่ะ ยินดีมากๆ แล้วก็ขอขอบคุณทางกรรมการทุกๆคนนะคะ รวมไปถึงผู้ใหญ่ทุกๆคนที่มองเห็นถึงคุณค่าของผลงานของพวกเรา แล้วก็ทำให้พวกเราได้รางวัลนี้มานะคะ รวมไปถึงขอบคุณคนทำเพลงทุกๆคน ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของพวกเรา 4EVE และสิ่งสำคัญเลยค่ะ ขอบคุณ4EYE ทุกคนนะคะ ยินดีที่รู้จักทุกคนแล้วก็ รอพวกเราก่อนนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาพร้อมกับผลงาน แล้วก็ความตั้งใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ Best Girl Group of the Year นะครับกับ 4EVE นั่นเองนะครับโอ้อัลบั้มในชื่อของตัวเองกับเพลงที่สะท้อนตัวตนอย่างมีฉันเจอครับ ลึกเข้าไป
เขียนแบบว่า ชื่อจริงนามสกุลเต็มผมด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณรางวัลนี้มากๆเลยนะครับ เป็นเครื่องบันทึกความทรงจำที่มีความหมายสำหรับผมมากๆนะครับ ทุกครั้งที่ผมแบบ อยากจะนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆในชีวิตในการเป็นศิลปินอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ ผมจะดูรางวัลนี้นะครับ ก็ขอบคุณ Guitar Mag Award 2025 ด้วยนะครับ ที่ เห็น แล้วก็มองเห็นในสิ่งที่ผมทำนะครับ แล้วก็ appreciate ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ๆข้างล่างมากนะครับขอบคุณครับ ก็ มือผมเปียกหมดแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรางวัลมันจะตกนะฮะ ก็ อยากจะ ขอขอบคุณ พ่อกับแม่ของผมด้วยนะครับ ที่ ให้กำเนิดผมขึ้นมาได้ มีความ มีความตั้งใจแล้วก็มีความฝัน เริ่มจากห้องเล็กๆ สี่เหลี่ยมห้องหนึ่งจนตอนนี้ก็ได้ขึ้นมา อยู่บนเวทีต่อหน้าพี่ๆศิลปินหลายๆคนแล้วนะครับ ก็ยังต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ที่เป็นส่วนสำคัญแล้วก็ได้วนเวียน อยู่ในชีวิตผมเมื่อกี้ ก่อนขึ้นมาบนเวทีผมเจอ ฮงไลแคนนะครับ ก็ไปแท็กกับฮงไลแคนมาเมื่อกี้ บอกว่าจำได้ไหมเพื่อนแบบว่า วันนั้นผมเขียนเพลงอยู่หลังห้อง ก็ไม่คิดว่าเราจะได้วนมาเจอกันในเวทีนี้อีกครั้งนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่โทบี้ขอบคุณ แก๊งหยาบ ทุกๆคนที่ เป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ ขอบคุณ พี่ไฮพี่น็อตโปรดิวเซอร์ที่สรรสร้างอัลบั้มนี้ให้กับผมนะครับ แล้วก็ Best Choice ก็ เป็นเกียรติมากๆนะครับ โอ้ย โอเค สุดท้ายก็ขอขอบคุณ ค่าย Universal Music นะครับผม ที่ support ผมแล้วก็ อยู่เคียงข้างผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนที่รักในตัวผมแล้วก็รักในงานที่ผมทำนะครับ ก็ผมจะ พัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ ตราบใดที่ ผมยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ทุกคนก็จะได้ฟัง บันทึกเรื่องราวจากผมอีก แน่นอนนะครับ ผมในหลายๆตอนเลยครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับ ผมขอบคุณมากๆครับ
ยินดีด้วยนะครับ กับปันนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในชีวิตนะครับ จนกลายเป็นศิลปินคุณภาพที่แฟนคลับนะครับ เรียกว่ายืดอกได้อย่างภูมิอกภูมิใจว่าเราเป็นแฟนคลับของศิลปินท่านนี้นะครับ แน่นอนครับสิ่งที่ออก
เตี้ยทุกรอบเลยนะครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับผมวินเมธวินนะครับ ก็ขอบคุณกีตาร์แม็กมากๆนะครับ ที่ มอบรางวัลนี้ให้กับวินนะครับ ผมก็ดีใจมากๆครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆจริงๆในชีวิตไม่เคยกล้าที่จะร้องเพลงที่ไหนเลยครับตั้งแต่เกิดนะครับ ก็วงการนี้ครับเป็นวงการที่ทำให้ผมกล้าร้องเพลง แล้วก็มีความมั่นใจในการร้องเพลงมากขึ้น แล้วก็ รางวัลนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ ทำให้ผมอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณ GMMTV ด้วยครับ ขอบคุณ Riser Music ครับ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณพี่มิกเฉลิมศรีด้วยนะครับ ที่มา featuring เพลงนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับกับรางวัลนี้นะครับผม การแต่งเพลงเรียกว่าทำให้เขามา